เอาละครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม The Final นะครับ เกมแนว FPS Shooting นะ วันนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของ Object ที่อยู่ในเกมนะครับ ที่สามารถนำไปเป็นอาวุธนะครับ แล้วก็นำไปใช้ในการปกป้องฐานหรือว่าป้องกันตู้กดเงินนะครับ ที่เราจะนำเงินมาใส่ไว้ได้นะครับ ซึ่ง Object ในเกมนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 5 ชิ้นนะที่สามารถจับแล้วก็โยนได้นะครับ ในส่วนชิ้นแรกนะครับ เราจะมาแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ คล้ายๆถังดับเพลิงนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยเทียบเท่ากับระเบิดได้เลยนะครับ ซึ่งทุกชิ้นนะครับจะมีการแตกหรือว่าการเปลี่ยนสภาพจากรูปกระป๋องพวกนี้นะครับ กลายเป็นวัตถุอื่นๆนะครับ ที่มันเป็น particle นะ ทุกอันเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยนะครับ โดยการยิงนะฮะนะครับเราจะยิงให้ดูนะ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สามารถทำให้มันแตกระเบิดออกมาได้แบบนี้นะครับ คือการโยนนะครับ เราจะมาเริ่มจากเจ้าถังแดงตรงนี้นะครับ ถังแดงเนี่ยมีประสิทธิภาพเท่ากับแบบ RPG หรือว่าปืนใหญ่เลยนะครับ วิธีการนะครับในการใช้นอกจากจะยิงแล้วนะครับ หยิบโดยการกด F เนี่ย แล้วก็กดคลิกขวานะครับ จะเป็นการปล่อยให้มันพุ่งไปนะ เดี๋ยวผมสาธิตกลับบ้านตรงนี้ให้ดูแล้วกัน กดคลิกขวานะครับแล้วมันจะพุ่ง กดตัว F หยิบขึ้นมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็กดคลิกซ้ายนะ มันก็จะพุ่งไปแบบภาพแบบนี้นะฮะ นี่ครับ มันก็จะรุนแรงเทียบเท่ากับ RPG เลยนะ 1 ชิ้นนะครับ Object ที่เป็นอาวุธเราได้นะครับ ชิ้นที่ 2 ครับ เจ้ากล่องสีชมพูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆโฟมนะ จะสามารถยิงให้แตกได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะนำไปโยนเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ คุณสมบัติของมันเนี่ยคล้ายๆกับโล่นะครับ ก็เมื่อเราโยนนะ มันก็จะแตกหน่อออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถยิงทำลายได้นะครับ ถ้าวิธีการที่จะทำให้มันแตกไวที่สุดนะครับ <laughs> ก็คือนำไฟนะครับมาลนนะครับ ซึ่งไฟที่เราหมายถึงคือเจ้าตัวถังสีส้มนี้นะครับ ถังสีส้มนี้คุณสมบัตินะครับ เป็นระเบิดบวกกับไฟนะ จะแตกต่างกับเจ้าตัวสีแดงที่มันจะพุ่งไปเป็นจรวดนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะ โยนไปแล้วมันก็จะติดไฟแบบนี้นะครับ เมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ เจ้าตัวโฟมก็จะโดนเผาไหม้นะ ส่วนเจ้าตัวถังก็จะระเบิดตุ้มตามแบบนี้นะฮะ เป็นไฟ กองใหญ่แบบนี้เลยครับ ทำให้ศัตรูนะครับติดไฟนะครับ สถานะติดไฟแล้วก็เลื่อนลดไปเรื่อยๆแบบนี้ได้นะ มาดูอีกหนึ่งอันนะครับที่มีผลคล้ายๆกับเจ้าตัวไฟเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวถังสีเขียวนะ เจ้าตัวถังสีเขียวนี้ก็มีสถานะเป็นแก๊สพิษนะครับ วิธีการเหมือนกันทุกอันก็คือสามารถยิงให้มันแตกได้นะ แต่ในส่วนนี้ก็จะนำมาโยนให้กระทบกับอะไรสักอย่างนะครับปึ๊บมันก็จะระเบิดเป็นควันพิษแบบนี้นะครับ ถ้าเราไปอยู่ในพิษเราก็จะเลือดลดรัวๆแบบนี้นะ ซึ่ง damage มันค่อนข้างแรงนะครับ หรือว่านำไปใช้ในช่วงที่เราจะกัน site ได้ค่อนข้างดีเลยครับผม มาในส่วน object ชิ้นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ เจ้าตัวถังสีเทาแบบนี้นะครับ เดาไม่ยากครับ มีคุณสมบัติคล้ายๆกับ smoke นะ เจ้า smoke ก็จะปุ๊บให้เป็นควันแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเจ้าตัวถังสีเทานี้นะครับ เมื่อเราโยนไปปั๊บ ปุ๊บมันก็จะพุ่งแตกที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่า smoke เจ้านี้นะ แต่ให้ดูดีๆนะครับ มันจะเบาบางกว่า ซึ่งเจ้าตัว object ทั้ง 5 ชิ้นนี้ใช้ประโยชน์แตกต่างกันทุกชิ้นนะ ก็ไปลองใช้กันได้ครับ ในสถานการณ์ที่เราต้องการนะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ trick ง่ายๆนะครับ ในการจัดการเจ้าตัว object ที่อยู่ภายในเกม The Final นะ สามารถนำไปใช้นำไปประยุกต์กันได้ทุกชนิดเลยนะครับผม หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการดูคลิปแล้วก็การนำ trick ไปใช้ในเกมง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ